สรรสร้างขายส่งรองเท้าทั้งในและต่างประเทศมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI NEW CAR Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจีอยู่กับคันนี้เลยค่ะ รถ SUV หรือรถครอบครัวที่น่าใช้ค่ะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นแค่ 1.9 นั่นเองค่ะ เป็น 1.9 DDI กับตัว Isuzu MU-X 1.9 Ultimate ค่ะ ในรุ่นนี้เป็นรุ่น Phantom Collection ด้วย ราคาอยู่ที่ 1,506,000 บาทค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ คันนี้ค่ะด้วยด้านหน้าของเขาค่ะ ที่ให้ความเท่มาด้วย แล้วก็ความดุมาด้วย มีตัวฟอนต์ค่ะของตัว Isuzu ที่เป็นแบบโครเมียม ด้านหลังนะ ตัวฟอนต์พื้นหลังจะเป็นสีดำเงาค่ะ นี่ก็จะให้เป็นแบบว่าด้านหน้ามาใหญ่ แล้วก็เด่นมากเลย เหมือนเราวางแท่นโชว์ไว้บริเวณด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งกระจังด้านหน้าก็เท่ไม่แพ้กันเลย กับกระจังด้านหน้าที่เป็นเหมือน rose gold หรือว่าจะเป็นสีดำลมควันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าโดนประกายไฟนิดนึงนะ มันเหมือนมันเป็นสีทองเป็น glow glow หน่อย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ค่ะด้านหน้าให้ 4 จุดด้วย เป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนความปลอดภัยบริเวณด้านหน้านั่นเอง มีการตัดค่ะ เส้นตัดโครเมียมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ อันนี้ก็เข้ากับกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำมากๆเลยค่ะ กันชนค่ะ ตรงด้านนี้จะเห็นแล้วก็สังเกตได้ว่าตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ เป็นเหมือนชิ้นเดียวกันกับตัวถังรถเลย แต่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีเหมือน texture เวลาเราจับแล้วมันจะเป็นแบบว่ามีผิว เป็นแบบผิวทรายเล็กๆค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีป้องกันการกระแทกด้วยนะ แล้วก็กันหิน กันเศษหินกระแทกมาบริเวณด้านล่างนั่นเอง หูเกี่ยวลากจูงค่ะ มีให้ใช้ทั้งสองฝั่งเลยด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ตรงนี้จะเป็นสีดำนะ ด้านใน เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของตัวไฟหน้ากันดีกว่า เพราะว่าในตัว 1.9 Ultimate Phantom Collection ให้มาแบบว่าฟูลมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ค่ะ ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ไฟเลี้ยวด้านใน มีการตกแต่งด้านในให้เป็นแบบว่ามีเป็นระยิบระยับเหมือนมีดวงดาวด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้า เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ นี่มาที่ล้อด้านข้างกันดีกว่า ในรุ่นนี้ล้อเขาก็สวยนะ เป็นล้อสีดำเงามาเลย กับตัวสัญลักษณ์ที่ดุมล้อค่ะของ Isuzu ยางเป็นยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้นจากโรงงานเลย สเปคยาง 265/50 R20 ค่ะ ล้ออลอยสีดำเงาชิ้นเดียวดำๆแบบนี้ขนาด 20 นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ ไล่กันมาที่กระจกมองข้างเลย กระจกมองข้างด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED ค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีดำนะ ระบบเตือนมุมอับสายตาก็มีมาให้ในตัว 1.9 Ultimate Phantom Collection คันนี้ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูนี่จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มิติของตัวจับค่ะ มันจะมีแบบว่าโค้งตรงนี้นิดนึง เส้นตัดโค้งลงมา ปกติจะเป็นเส้นตัดแบบนี้นะ แต่นี่มีโค้งลงมาเล็กๆ แล้วก็มีปุ่มกุญแจ keyless หรือว่ากุญแจอัจฉริยะค่ะ มีปุ่ม push start ด้านในพร้อมกับตัวกุญแจนั่นเอง แล้วก็ด้านนี้จะเป็นช่องเสียบกุญแจค่ะ ด้านบนนี่ราวหลังคาด้านบนค่ะ เราจับแล้วขึ้นได้เลย เพราะว่าตัวราวหลังคาค่ะ ติดแนบกับหลังคาไปเลย สามารถสายแคมปิ้งสามารถใช้ตัวคานจับได้ มีตัวยึดด้านในนี่ตรงนี้มันเหมือนกับมีร่องนั่นเอง แล้วร่องตัวนี้ไม่ใช่แค่ไว้แค่แคมปิ้งอย่างเดียว เป็นร่องที่เวลาเราขับขี่ระยะทางไกลๆ มันก็ทำให้ตัวลมผ่านได้สะดวกสบายนั่นเองค่ะ นี่ก็จะมีตัวโครเมียมตัดตรงบริเวณกระจกด้วย บันไดข้างตรงนี้จะให้ความเป็นพรีเมียมมาค่ะ เพราะว่าด้านบนจะเป็นดำเงาๆนะ แต่ก็จะมีเป็นแบบชั้นๆ ด้านล่างจะเป็นสีเทาค่ะ นี่มีตัวกันตรงนี้ด้วยนะ เพื่อเวลาจะได้ตรงนี้จะได้แบบว่าไม่โดนเป็นรอยหรือกันกระแทกนั่นเอง มาตัวด้ามจับเปิดประตูฝั่งของผู้โดยสารค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยาวตรงแบบนี้เลย ด้านล่างค่ะนี่กับตัวล้อด้านหลังตัวนี้สเปคยางเดียวกัน 265/50 R20 ค่ะ ล้ออลอยสีดำขนาด 20 นิ้วด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกด้วยค่ะ สิ่งที่ชอบเลยในตัว Isuzu MU-X คืออาจิชอบข้างหลัง เพราะว่าไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะ อ่ะ ขออภัยค่ะ เป็น LED ไฟเบรกแบบ LED มีไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยว แต่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดนะ ถ้าเป็นตัว 1.9 ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอด เซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังค่ะ ให้มา 6 จุด ด้านข้าง 1 2 แต่บริเวณด้านนี้จะให้มาทั้งหมด 2 จุดข้างๆกันเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัว Isuzu ที่เป็นโครเมียมค่ะ ด้านบนไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ขนาดใหญ่เลยนะ ชิ้นใหญ่ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ใช้งานด้วย ลงมาด้านล่างค่ะ นี่ด้านล่างให้ดูตรงนี้ก่อน ยางอะไหล่นี่มองเห็นชัดมากเลยนะ คืออยากจะหยิบจับใช้งานก็สามารถใช้งานได้สะดวกเลย กันชนด้านหลังค่ะ จะเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันกับกันชนด้านหน้าเลยที่มีตัวกันรอยกันกระแทกด้านหลังที่เป็นสีเทา มันเข้ากับสีตัวรถมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีหูเกี่ยว ลากจูงด้านหลังที่หนาและใหญ่มากสีดำ มาเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมค่ะ ภายในห้องสัมภาระท้ายด้วย ในตัว 1.9 ค่ะ Ultimate คันนี้ให้ประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้ามาให้ใช้งานด้วยค่ะ นี่สามารถเก็บได้สะดวกสบาย แต่ถ้าเวลาเราต้องการพับเบาะดึงเชือกที่มีอยู่ด้านนี้แล้วก็พับลงไปได้เลยค่ะ นี่ โอ้ มันพับได้แบบราบเลยนะ นี่ค่ะ ก็สามารถนอนได้สะดวกสบาย สายแคมปิ้งก็ควรมีไว้ด้วยนะ นี่ทางฝั่งอันนี้ก็จะมีนี่ไฟส่องสว่าง ภายในห้องสัมภาระท้ายมี power outlet charge ให้ใช้งานค่ะ มีช่องเก็บของวางของเพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้สามารถเก็บของอย่างรองเท้าอาจิถ้ามีประมาณ 10 คู่ใส่ได้หมดเลยนะ นี่ค่ะ แต่ถ้าต้องการเพิ่มผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ก็ดึงขึ้นมาได้สะดวกเลย นี่เราปรับเอนให้สุดเลย ก่อนที่เราจะขึ้นไปนั่งก็ได้ค่ะ นี่ ก็ถือว่าดึงขึ้นมาได้สะดวกเลย ปะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมด้านในกัน โอเค เราปิดและเรียบร้อยไปทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ไปดู ส่วนของผู้โดยสารแถวที่ 3 กันด้วย ไปกันเลยค่ะ นี่ ปึ๊บ นี่ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย สามารถเข้ามานั่งได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้ามานั่งได้แบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้นะ เราสามารถปรับเอนเบาะลงไปได้ แล้วก็ดันเขาได้ ตรงนี้จะมีสลักให้ค่ะ สามารถปรับลงไปได้ นั่งได้สะดวกสบายเลยค่ะ ด้านบนค่ะ ของผู้โดยสารแถวที่ 3 จะมีช่องปรับอากาศให้ แยกกันเลยว่าผู้โดยสารซ้ายขวา สามารถแยกกันใช้ได้ มีช่องให้เราวางของ มีเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ช่องวางขวดน้ำ ช่องวางแท็บเล็ตหรือวางกระเป๋าสตางค์ด้านข้างค่ะ ก็สามารถเท้าแขนตรงนี้ได้เลย ด้านนี้เช่นเดียวกัน ไปเดี๋ยวเราจะพาไปทางฝั่งของ ผู้โดยสาร แถวที่ 2 กันค่ะ นี่ทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 เราก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายด้วย โดยการที่เรา ดันลงไปค่ะ แล้วก็ปรับเขาขึ้นแบบนี้ ฝั่งด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ดันเบาะลงไปค่ะ แล้วก็ดันเขาขึ้น อึ๊บ นี่มือเดียวได้เลยนะ ก็ให้เรานั่งได้สะดวกสบายแบบนี้เลย นี่ค่ะ นั่งหลังตรงก็ได้ หรือว่าจะปรับเอนเบาะลงไปแบบนี้ก็ได้ ทางฝั่งด้านนี้เหมือนกัน สามารถปรับเอนได้เช่นเดียวกัน นี่ค่ะ เวลาจะใช้ที่เท้าแขนก็สะดวกนะ จิว่า เพียงแค่เราดันตัวเขาค่ะ นี่ออกมา แล้วก็จะมีช่องใส่ให้เราวางขวดน้ำช่องวางของตรงกลาง ดันไปเก็บแบบนี้เลย นั่งได้สะดวกสบาย หมอนรองคอพอดีเลยค่ะ ทางฝั่งด้านบนตรงนี้มีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารแถวที่2 แล้วก็ปรับความแรงพัดลมเราสามารถเลือกปรับด้านนี้ได้เลย มีที่เกี่ยวมีช่องลมให้ มีตัวจับให้ค่ะ มีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ด้วย ถ้าเวลานอนอาจิก็ว่ามันก็นอนสะดวก เพราะว่ามันไม่มีตัว เขาเรียกว่าอะไรหย่อนลงไปอ่ะ มานอนในระนาบแนวตรงได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็มีที่แปลงไฟให้ใช้งานในกรณีที่เราต้องการใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตนั่นเอง นี่มี AC Charge มีปลั๊ก AC แล้วก็มี ให้เราได้ใช้งานกับตัวพอร์ต USB 2 พอร์ตด้านหลังค่ะ ก็น่าใช้อยู่นะ ไป เรามาที่ประตูด้านข้างกันด้วยดีกว่าค่ะ ทางฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ นี่เลยก็จะมีการตกแต่งประตูด้านข้างที่ไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือว่าตัดด้านบนสีดำเงา มีที่เท้าแขนที่เป็นหนังค่ะ ประตูด้านข้างมีการตกแต่งเป็นหนังด้วยนะ เดินด้ายสีขาว ช่องวางขวดน้ำด้านล่างค่ะ มีช่องลำโพงทวิตเตอร์ด้วย นี่ มาที่ทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้เปิดขึ้นมา กับตัวเปิดค่ะ ที่เป็นแบบโครเมียม มีทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสีดำ มีตกแต่งด้านข้าง ตรงนี้ถือว่าสวยนะ เป็นการใช้ไล่ระดับสีลงมาให้มันดูสวย เข้ากับโครเมียมตัวเปิดมาก มีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็สามารถพับเก็บแบบอัตโนมัติได้เลย ตัวปรับกระจก ตัว กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ช่องวางของก็สะดวกสบายด้วย นี่ มาทางฝั่งของคนขับ ในห้องโดยสารคนขับด้านนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ เราก็สามารถปรับเอนได้ ปรับเลื่อนเบาะได้ แบบนี้เลย ทางด้านของพวงมาลัยจะเป็นหนังค่ะ สีดำเดินด้ายสีขาว ทิศทางการใช้งานก็สามารถเริ่มปรับได้ค่ะ ปรับได้4ทิศทาง ดันเข้าหาตัว ดันลง ดันขึ้น แล้วก็ดันออกค่ะ นี่ดันถอยออกได้เลย เวลาใช้งานต่างๆ ก็ด้านนี้มีให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดพัดลม เปิดปิดพัดลมของผู้โดยสารนะ ของห้องโดยสารทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวเปิดห้องสัมภาระท้าย อันนี้จะเป็นการใช้งานของตัวคลิกนั่นเองค่ะ หรือว่าตัวเตะเปิด เวลาเรายืนอะเวลาเราใช้งานมันจะมีให้เราใช้งานทางด้านนี้อยู่ สามารถเลือก เข้ามาเรียนรู้ก็ได้ หรือว่าเข้ามาสอบถาม อยากรู้สามารถถามได้เลย นี่ มีช่องวางขวดน้ำ แล้วก็มีช่องใส่ของใส่เหรียญ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์อยู่ด้านนี้ค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในตัวรถของ Isuzu MU-X 1.9 Ultimate Phantom Collection คันนี้กันค่ะ และตอนนี้ค่ะอาจีอยู่ภายในตัวรถของ Isuzu MU-X ค่ะ คันนี้จะเป็นในรุ่น 1.9 Phantom นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ นี่ค่ะ ในตัว 1.9 ค่ะ ในรุ่น Phantom Collection ค่ะ นี่กับตัว Isuzu MU-X นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเรากดให้ได้รับชมกันเลย ภายในตัวรถกันก่อนเลยค่ะ ตัวหน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วค่ะ ให้เราได้ดูได้ง่าย แล้วก็การตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เราสามารถกดเลือกการตั้งค่าการใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูภาษา การบำรุงรักษาตัวรถ การตั้งค่ามาตรวัด การตั้งค่าระบบไฟฟ้าของตัวถังค่ะ การตั้งค่าระบบช่วยในการขับขี่ แล้วก็สิ้นสุด อันนี้ก็สามารถเลือกดูการใช้งาน เข้าดูได้เลย เรามาดูตัวเมนูภาษากันค่ะ ภาษาที่มีให้เลือกค่ะ เมนูภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็อันนี้ถ้าอ่านไม่ผิดนะ อ่านว่าเติร์กใช่ไหม มีให้เลือก โอ้โห มีให้เลือกหลากหลายภาษาเลยค่ะ สามารถเลือกตามการใช้งานได้เลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเลือกภาษาที่เราไม่คุ้นเคย เราก็จะอ่านไม่ค่อยเข้าใจนั่นเอง ก็จะมีให้เลือก แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทย แล้วก็เมนูภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะมีระบบให้เราใช้งาน ทั้งฝั่งด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นเข็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่ง แล้วก็วัดรอบของเครื่องยนต์นั่นเอง ไฟแจ้งเตือนสถานะฉุกเฉินต่างๆค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็บริเวณหน้าจอค่ะ นี่มีให้เราดูด้วย ไม่ว่าจะเป็นก่อนการชนด้านหน้า หรือว่าเตือนเมื่อรถออกนอกเลนสามารถเปิดปิดการใช้งานได้เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันในการใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะมีระบบให้เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control เตือนให้รถอยู่ในเลน ระบบพวงมาลัย หรือว่าการตั้งค่าการใช้งานค่ะ ก็จะมีทางฝั่งด้านนี้ ก็ให้เลือกการยืนยันหรือว่าเลือกเมนูต่างๆ สามารถเลื่อนได้ทางฝั่งด้านขวาได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ แล้วก็โหมดการใช้งานตัวนี้จะเป็นโหมดของตัว FM AM วิทยุ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานั่นเอง เห็นแสงสีส้มด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ ในตัว 1.9 ค่ะ MU-X คันนี้Phantom Collection ค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย เห็นไหมด้านหลังพวงมาลัยจะเป็น Paddle Shift ในการใช้งานค่ะ ก็เพื่อให้เราขับขี่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทางฝั่งด้านขวา จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างในการใช้งานพร้อมไฟสูงค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าจอทัชสกรีนหรือว่าหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วค่ะ ด้านบนจะมีสัญญาณไฟฉุกเฉินนะอยู่ด้านบน ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะ บางทีก็บางคนก็ถนัดตรงนี้ บางคนถนัดตรงนี้ หรือว่าบางคนก็มาถนัดข้างบนก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วย นี่ตัวหน้าจอสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วค่ะ ก็รองรับระบบบลูทูธ iPod USB วิทยุค่ะ ก็จะมีการตั้งค่าการใช้งานด้วย มีตั้งค่าภาษาของระบบ มีเสียงตั้งค่าการแสดงผลหน้าหลักภาพพื้นหลังบลูทูธ Wi-Fi ตัวกล้องก็จะมีให้เราเลือกใช้งานค่ะ ออกหน้าเมนูก็สะดวกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเสียง ตัววิทยุ
ญาตเอ่ยนาม ท่านภัคพงศ์ลีลาพัฒน์
นี่ค่ะ
ได้ถามมาถึงเรื่องของกระทรวงพาณิชย์
โอเค เราก็กด
ในเรื่องของนโยบาย
ด้านนี้ได้เลยสะดวก นี่ค่ะ กดการใช้งานได้สะดวกสบายเลย ด้านล่างมาที่ระบบปรับอากาศกันดีกว่า ถ้าจะเป็นระบบปรับอากาศมีให้เลือกแบบอัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลย นี่ พัดลมแรงมากเลย สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ ปรับความแรงพัดลมลงได้ หรือว่าจะปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยปรับทางฝั่งด้านซ้าย ปรับทางฝั่งด้านขวา อันนี้ก็จะปรับแยกกันแล้วนะ เรียบร้อย นี่ค่ะ ถ้าจะปรับเป็นแบบดูโอ ก็สามารถเลือกปรับได้เลย ถ้าปรับทางฝั่งด้านซ้ายก็เปลี่ยน ด้านขวาก็เปลี่ยนเหมือนกัน ทางฝั่งด้านล่างค่ะ มีอุปกรณ์ให้เราได้ใช้งานไม่ว่าจะเป็น power outlet charge port USB AUX ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิด เก็บลงไปได้เลย มีช่องวางของด้านล่าง แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่เกียร์ด้วย นี่ด้านข้างค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ มีตัว front ไม่ว่าจะเป็น parking เกียร์ถอย เกียร์ว่าง หรือว่าเกียร์ D ค่ะ ก็เดินหน้าได้สะดวกเลย ตัวปุ่มฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์ Auto Start Stop ค่ะ Auto Brake Hold อยู่ด้านนี้นะ มันจะมี 2 ฝั่งสัญลักษณ์คล้ายๆกันเลย Auto Start Stop แล้วก็จะมีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ ตัวช่วยลงทางลาดชันค่ะ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold อยู่ด้านนี้เลย ด้านข้าง ด้านหลังของตัวเบรกมือไฟฟ้านั่นเอง หุ้มหนังสีดำด้วยนะ ตัวบริเวณด้านนี้สวย แบ่งสัดส่วนกันเรียบร้อยหมดเลยว่าเวลาเราใช้งานก็จะได้ใช้งานได้สะดวก ช่องวางขวดน้ำก็จะมีตัวตัดค่ะที่เป็นแบบโครเมียม ปิดพัดลมไปก่อนเพื่อพัดลมเข้าเนาะ ที่เท้าแขนจะเป็นหนังค่ะ สีดำเดินด้ายสีเทา มีกล่องเก็บของตรงกลางค่ะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ไปกันที่เบาะฝั่งของผู้โดยสารค่ะ หัวหมอนเป็นหนังนะ หัวหมอนจะเป็นหนังสีดำ มีปีกด้านข้างค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นการเดินด้ายสีขาวทั้งหมดเลย นี่มีสัญลักษณ์ของ Cool Max ก็คือเวลาเรานั่งอ่ะ หรือว่าจอดรถตากแดดอ่ะ ตัวนี้มันจะทำให้เราเย็นแล้วก็ไม่รู้สึกร้อนนั่นเอง เบาะเป็นเบาะแบบไฟฟ้าค่ะ เราก็สามารถปรับดันขึ้นมาแบบนี้ได้เลย นี่หรือว่าจะปรับ ไปทางฝั่งด้านหน้าก็สะดวกสบายค่ะ ใช้งานง่ายเป็นเบาะไฟฟ้า ไปที่ด้านหน้ากันดีกว่า เพราะว่าที่ด้านหน้ากล่องเก็บของก็มีให้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนที่มีช่องให้เรากดสีดำกล่องเก็บของ ช่องเก็บของด้านล่างเก็บคู่มือก็มีมาให้เหมือนกัน อันนี้ก็สะดวกนะ เพราะว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงใช้งานก็ต้องมีกล่องเก็บของเยอะๆ ช่องใส่ขวดน้ำ ด้านบนกันค่ะ นี่ที่บังแดด ที่บังแดดขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะมีตามมนโค้งๆตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ บางรุ่นบางแบบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลย แต่อันเนี้ยมันก็สวยดี แล้วก็จะมีช่องให้เราเสียบบัตรทางฝั่งผู้โดยสารก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระจกก็ได้ค่ะ ทางฝั่งของคนขับมีเหมือนกัน มีไฟส่องสว่างให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีช่องเสียบบัตรด้านบน หรือว่าด้านหลังตรงด้านนี้ค่ะ ฝั่งของตัวหลังคาด้านบนตรงนี้ไฟส่องสว่างจะเป็นแสงสี warm นะ มันเป็นสีส้มอ่ะ มันเป็นแสงสี warm ก็ปิดเก็บได้เลย มีช่องใส่แว่นด้านบน กระจกมองหลังจะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ นี่ก็ปุ่มปิดมีให้เราปิดได้ด้วย ก็เลือกปิดการใช้งานได้ อันนี้ก็สะดวกนะ เพราะว่าบางทีพอมันตัดแสงอัตโนมัติแล้วมันไม่มีปุ่มปิดเปิดอะเราต้องเอามือมาอังมันไว้นิดนึง เพื่อที่จะให้มันแบบว่าเรามองเห็นกระจกมองหลัง ถ้ารุ่นไหนที่มี ตัวกล้องที่เปิดได้แล้วสามารถขับขี่ไปได้ อันนั้นก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในตัว Isuzu MU-X ค่ะ 1.9 DDI ตัว Phantom Collection คันนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมระบบความปลอดภัยเยอะแยะเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านหน้าที่มีระบบเซ็นเซอร์ถึง 4 จุด ด้านหลังยังมีอีก 6 จุดค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถอยจอดการเข้าช่องถอยจอดก็จะมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังให้ แล้วก็นอกจากนี้ระบบการขับขี่ก็มีมาให้เยอะมี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยค่ะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่งค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปค่ะ กับตัว Isuzu MU-X 1.9 คันนี้ค่ะ นี่ เปิดมาเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ตัวนี้จะเป็น 1.9 เป็นตัว Phantom Collection ด้วยราคา 1,506,000 บาทค่ะ อึ๊บ โอ้ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI ค่ะ นี่มีแผ่นฉนวนกันความร้อนค่ะ แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์พร้อมฝาครอบมีสัญลักษณ์สีน้ำเงินมาด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu DDI นั่นเองค่ะ ในตัว Isuzu MU-X ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 VGS Turbo ค่ะสำหรับคันนี้เลย เครื่องยนต์รหัส RZ4E-TC ดีเซล 4 สูบ DOHC 16 วาล์วค่ะ 1.9 ลิตร 1,898 ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศ VGS และ Intercooler ค่ะ กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดค่ะ 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบ ถึง 2,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา แต่คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นรองรับน้ำมันสูงสุดดีเซล B20 ด้วย คันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวเป็น SUV ที่เครื่องยนต์ 1.9 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 นะ เขาก็จะให้ความเท่ มีเอกลักษณ์ มีรูปลักษณ์ที่น่าใช้ค่ะ พร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน ฟังก์ชันความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ นี่เลยกับตัว Isuzu MU-X เครื่องยนต์ 1.9 DDI Phantom Collection ราคา 1,506,000 บาทค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ อยากสนับสนุนค่ะ สามารถติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตข่าวสารค่ะ AJI New Car Family search หาคำนี้ได้เลยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ